ครับก็ชื่อปิยะ บุณฑริก ชื่อเล่นชื่อต่อครับก็ จบสถาปัตย์ศิลปากรนะครับแล้วก็ตอนนี้มาเปิดบริษัทโฆษณาของตัวเองชื่อบริษัทมาธาดอร์คลับ จากโจทย์ก็คือเรากำลังจะพูดถึงว่าเราจะส่งความสุขให้กับเขาได้ยังไงบ้างแล้วก็มองดูว่าเรารู้สึกต่อเขายังไงแล้วก็สังคมรู้สึกต่อเขายังไงตัวพี่เองรู้สึกเหมือนกับว่าคนตาบอด กับเราไม่ได้ต่างกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ มันอาจจะต่างกันตรงที่ว่าเรามองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยด้วยตาแต่พี่ว่าเขาก็มองทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยเหมือนกันเขาก็เห็นได้แต่ว่าเขาเห็นได้ด้วยจินตนาการ ของเขา ดังนั้นโดยไอเดียแล้วก็เลยเอาตรงนี้มาเล่าให้ฟัง โดยผ่านเสื้อยืดดีไซน์ตัวนี้ว่า เขาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นในสิ่งที่เราเห็น แต่เราเองก็ไม่เห็นในสิ่งที่เขาเห็นเหมือนกัน ฉะนั้นไอ้ตัวเสื้อยืดเนี้ยก็เลยออกแบบมาให้รู้สึกว่า คอนเซ็ปต์มันคือว่า blind is colorful การที่บอกว่า blind is colorful ก็คือเราเข้าใจเรารู้ว่าจริงๆแล้วในโลกของเขาเนี่ยเขามีสีสันสีสันในชีวิตของเขาสีสันในการที่เขาจะ imagine ว่าของสิ่งต่างๆมันเป็นยังไง นะครับเขามีสีสันเขามีชีวิต ที่สามารถที่จะ เป็นได้เหมือนกับทุกคนมีความสดใสมีความสนุกสนานกับชีวิตได้เหมือนกับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าไปมองตัวเองเหมือนกับที่สังคมหรือใครจะพูดถึงนะครับก็มองตัวเองว่าฉันก็คือมนุษย์ปกติธรรมดาคนหนึ่งแต่มีรูปแบบในการที่ จะมองสิ่งต่างๆเนี่ย ที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเท่านั้นเองคือพี่ว่า คนทุกๆคนเนี่ยที่เกิดขึ้นมาทุกชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมาก็เพื่อที่จะมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดาคุณจะเป็นคนตาบอดหูหนวกคุณจะเป็น อะไรก็ตามเนี่ย คุณก็เป็นชีวิตหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในชีวิตได้เท่าๆกันก็อยากให้กำลังใจว่าจริงๆมัน คุณกับผมไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับแล้วก็ทุกคนก็มีสิทธิ์จะมีความสุขกับชีวิตเพราะฉะนั้นอย่าไปจมอยู่กับความทุกข์หรือว่าอย่าไปน้อยอกน้อยใจอย่าไปอะไร ชีวิตเราเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้อง อยู่อย่างมีความสุขครับ